เที่ยวฟาร์มไทยเดนมาร์กกัน
พร้อมยังครับ พร้อมแล้วไปเลยนะครับอ้าว <laughs> ตอนนี้เราอยู่บนรถเที่ยวฟาร์มนะคะ ทุกคน หรือว่าเรียกว่ารถรางนะคะ นะคะ มาถึงด่านแรกนะคะ จะเป็นศูนย์เรียนรู้ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะคะ ทุกคน ขั้นแรกเราก็ไปเรียนที่ฐานเรียนรู้ห้องเรียนของพ่อกันก่อนเลยค่ะ ในนี้ก็จะมีการสาธิตวิธีการทำปุ๋ยอินทรีย์จากน้ำนมโคด้วยนะคะ เด็กๆ นี่นะคะ ทุกคนหลังจากที่เราทำปุ๋ยเสร็จนะคะ ยังมีเวลาเหลือนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการพับกล่องนมที่ใช้แล้วกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้วิธีพับนะคะ ไปดูได้ที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กตอนหนึ่งนะคะ หลังจากพับกล่องนมเสร็จแล้วนะคะ คุณลุงก็อธิบายว่ากล่องนมพวกนี้ค่ะจำนวน สองพันห้าร้อย กล่อง สามารถทำหลังคานะคะ ได้หนึ่งแผ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมความสนุกใน อี พี ถัดไปได้เลยค่ะ
คิดอันนาอันดา ไปดูโรงงานผลิตนมกัน
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูโรงงานผลิตนมกันนะคะ ทุกคน ว่าโรงงานเขาเป็นยังไงกันนะคะ นี่เขาก็จะมีรถมารับเราด้วยนะคะ ทุกคน รถน่ารักมากๆเลยค่ะ คันใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีไกด์ขึ้นมาด้วยนะคะ
กล่องกล่องนมนะแผ่นเดียวที่ใช้ประมาณสองพันกว่ากล่องได้
นี่นะคะระหว่างที่เราขึ้นมานะคะไกด์เขาก็จะแนะนำนะคะว่าในโรงงาน
นะก็จะกินกันถุง
มีประวัติความเป็นมา
นะก็ถ้าเป็นที่นี่เนี่ยไทยเดนมาร์กฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กเนี่ยจะเป็นฟาร์มโคนมแห่งแรกของประเทศไทยเลยที่น่าจะก่อตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการนะโดยก็จะมีความร่วมมือความช่วยเหลือมาจากประเทศเดนมาร์กนั่นแหละก็เลยใช้ว่าฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กโดยตัวฟาร์มตรงนี้ก็จะสร้างเสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่ปีพศ
ของที่ฟาร์มเป็นยังไงมาบ้างนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครไม่ค่อยได้ยินเสียงไกด์นะคะ มาม่าก็จะขึ้นเป็นซับไว้ให้นะคะ
สองพันห้าร้อยห้า นะในวันที่ สิบหก มกราคมนะวันครูพอดีเลยตอนสร้างเสร็จนะครับแล้วเราก็จะมีชื่อทางการก็คือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะเรียกสั้นๆว่าอสคโดยโลโก้ของเราสัญลักษณ์ของเราก็จะเป็นวัวแดงนะสองตัวแม่ลูกที่เขายืนคู่กันนะครับโลโก้ตรงนี้นะจะมีที่มาที่ไปมาจากวัวสายพันธุ์เรดเดนนะฮะสายพันธุ์เรดเดนจะเป็นวัวสายพันธุ์แรกที่เราได้เลี้ยงขึ้นที่ฟาร์มแห่งนี้นะเป็นวัวที่ทางเดนมาร์กเนี่ยเขามอบให้เรามาเนื่องจากว่าในอดีตในเมืองไทยเราก็
มีรถด้วย
จะมีแค่เป็นพวกแบบวัวเนื้อวัวใช้งานไม่ได้มีวัวที่ให้นมคุณภาพดีๆกับเรา
นี่นะคะไกด์ก็จะอธิบายไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนฟังเพลินมากๆเลยนะนะคะแล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
เรดเดนเรดเดนตามชื่อเลยเรดจากเรดสีแดงเดนจากคำว่าเดนิสก็คือเดนมาร์กนะเป็นวัวที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยออกสีแดงตามชื่อเขานะตัวขนตัวผิวหนังเนี่ยออกสีแดงๆน้ำตาลเข้มๆแต่ยิ่งเวลาพวกนี้เขาเดินกินหญ้าในทุ่งหญ้าโล่งๆแดดส่องก็มองไกลๆในตัวสะท้อนออกมาเป็นตัวสีแดงเลยนะเราก็เลยใช้เป็นโลโก้วัวแดงของเราจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ตอนก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะคนที่นั่งเรือมาวัวก็นั่งเรือมาแล้วก็ต่อรถบรรทุกมาที่นี่นะครับแต่ก็ทุกวันนี้อาจจะไม่ไม่พื้นที่บ้านเกิดของเขาที่อยู่ทางยุโรปแต่พอเราย้ายวัวมาเลี้ยงที่เมืองไทยนะด้วยความที่เมืองไทยเราเป็นเมืองร้อนนะครับวัวเขาไม่สามารถปรับตัวกับที่นี่ได้นะซึ่งพอวัวมันปรับตัวอยู่ไม่ได้วัวก็จะเครียดนะครับซึ่งความเครียดตรงนี้มันเป็น เป็นผลกระทบที่ส่งไปให้ถึงปริมาณนมที่ของวัวมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าวัวเขาก็คือคุณแม่คนหนึ่งถูกไหมเวลาคุณแม่ที่ต้องรีดนมต้องปั๊มนมให้ลูกถ้าคุณแม่มีความเครียดมากๆคุณแม่จะไม่มีนมให้น้องๆนะวัวเขาก็เหมือนกันพอวัวเครียดมากวัวก็ไม่มีนมให้เราได้รีดมาแต่ลูกนะฮะเราก็เลยอ่ะต้องเปลี่ยนวัวเอาวัวสายพันธุ์อื่นมาเลี้ยงแทนนะก็เลยเปลี่ยนจากพวกวัวแดงทุกวันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นตัวสีขาวทั้งหมดเลยครับนะครับ
ทุกคนด้านขวามือก็จะเป็นโรงงานผลิตนมนะคะ ที่สูงๆนั่นคือถังเก็บนมนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราเข้ามาถึงข้างในโรงงานแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเอารถจอดก่อนนะคะ โรงงานใหญ่มากๆเลยทุกคนดูสิคะ
เราจะลงทางด้านซ้ายนะครับ
เห็นไหมคะ
เดี๋ยวเรามาถึงโรงงานผลิตนมวัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ วันนี้ว่า เขาผลิตนมวัวกันยังไงนะครับ เด็กๆ เป็นความรู้นะครับ เพราะว่าเด็กๆเราแทบจะกินนมวัวกันทุกคนเลยนะครับ เรามาดูวิธีการกันนะครับ ว่าเขาจะทำกันยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ก็จะรับนมมาราวๆ
นี่นะคะ เดินเข้ามาก็จะมีประตูแบบนี้นะคะเด็กๆพี่ไกด์ก็จะนำเราเข้าไปดูนะคะ
วันละสามร้อยถึงสี่ร้อยตันอันนี้เข้ามาส่งในโรงงานครับประตูเปิดไว้ได้
เข้ามาแอร์เย็นมากทุกคน โหโรงงานใหญ่มากเลยนะคะ
พอมาถึง
ด้านหน้าดูขวามือสิคะ
ห้องแรกก็จะเป็นห้องที่เราใช้สำหรับในการต้ม
นี่ขวามือด้านหน้าเห็นไหมคะ
เพราะว่านมจากเต้านมวัวที่เรียกว่าเป็นนมดิบเนี่ยก็ยังมีความเป็นขวดนานอยู่แล้ว
นี่อันนี้เป็นถังนมใหญ่ทุกคน ใหญ่มากๆเลยนะคะนาดาดูสิคะ
นะขอปิดมันเป็นแผ่นแล้วก็มาผ่านความร้อนให้นมมันสุกก่อนเลยไม่ได้
เห็นไหมคะถัง เอ สาม เนี่ยก็คือสำหรับใส่นมเลยนะคะนะคะไปลูกตามที่ไปลูก
ห้อง ด้านขวานี่จะเป็นห้องของนมประเภทนม ยู เอช ที นะครับ
เยอะมากเลยถังใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
รู้จักนมยู เอชที ไหมครับ มีใครรู้จักนม ยู เอช ที ไหมเอ่ย
รู้จักไหมคะ
รู้ไหมครับ
นมกล่องไงคะ นม ยูเอส
อ่านั่นแหละ
ซี ที่นานากินไง
ที่คุณแม่นมที่เป็นนมกล่องครับนมบรรจุในกล่องนั้นจะเป็นนมประเภทนม ยู เอช ที แล้วก็จะมีนมประเภทหนึ่งที่เราน่าจะรู้จักคือนมพาสเจอไรส์ นมพาสเจอไรส์ก็คือนมที่เวลาเราไปซื้อตามห้างเนี่ยเขาจะอยู่ในตู้เย็น
อืม อ่าค่ะ
นะนมเปรี้ยวนมถุงนมแกลลอนโยเกิร์ตนับว่าเป็นนมประเภทยูพาสเจอไรส์หมดเลยนะนมพาสเจอไรส์เป็นนมที่ต้องเก็บรักษาในพื้นที่เย็นเท่านั้นนะครับแต่นมประเภทนี้จะเป็นนมประเภทที่มีสารอาหารสูงกว่านมกล่องครับเพราะเนื่องจากว่าในนมเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมากกว่านะเพราะว่าเราใช้ความร้อนในการต้มต่างกัน
อืม
ยู เอช ที ครับจะใช้ความร้อนสูงกว่าใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบองศานะส่วนนมพาสเจอไรส์เนี่ยใช้อยู่ที่เก้าสิบ
อ๋อ
นะพอเราใช้ต่ำกว่าปุ๊บความร้อนก็จะฆ่าจุลินทรีย์ไปได้ไม่เท่ากัน
อ๋อ อ๋อ
จุลินทรีย์มีชีวิตอยู่เยอะสารอาหารเยอะกว่าแต่ว่านมพาสเจอไรส์ก็อย่างที่บอกไปว่ามันต้องเก็บในที่เย็นเท่านั้นนะแล้วก็ไม่ได้อายุยืนเหมือนทุก ยู เอช ที ถ้าเป็น ยู เอช ที หรือว่านมกล่องอยู่ได้นานสิบเดือนโดยไม่ต้องแช่เย็น แต่พาสเจอไรส์นี่ต้องแช่เย็นแล้วก็อยู่ได้อย่างมากก็คือสามสิบวันแค่นั้นนะครับ
อืม อืม
ถ้าออกมาจากตู้เย็นมาวางแบบนมกล่องปุ๊บวันเดียวเสียแน่นอนนะครับหน้าที่ของ
นี่เด็กๆมาดูฝั่งนี้โอ้โหนมกล่องไหลมาเยอะมากทุกคน
พนักงานเราเนี่ยก็จะเป็นคนคอยมาควบคุมดูแลเครื่องจักรแล้วก็คอยเติม supply เติมของให้เครื่องแล้วก็คือเอากล่องยัดเนี่ยถ้ามองตรงนี้มองมุมนี้จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยพี่เขากำลังเติมกล่องให้เครื่องอยู่
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นนมโรงเรียนนะคะเด็กๆนานาเห็นไหมคะ เขาผลิตไวมากทุกคนดูสิคะนมไหลมาจากสายพานนี่เห็นไหมคะ
ด้านหลังจะเป็นรางสำหรับในการใส่กล่อง นะแล้วกล่องนมเราก็จะสั่งรับมาจาก
นี่นะคะนมโรงเรียนนะคะ ทุกคน
เขากำลังมาส่งใส่ เวลา
นี่เราเข้ามาดูการผลิตแบบใกล้ชิดเห็น
เขาจะมาเป็นสลิปหนึ่งแผ่นมาแล้วก็เอาสลิปตรงนั้นนะวางแถวลงไปเครื่องก็จะดูดเข้าไปครับแล้วก็
ชัดๆเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะไกด์เขาก็จะบรรยายไปนะคะว่า
กางกล่องมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็หย่อนบรรจุนมเข้าไปแล้วก็ปล่อยออกมา
การผลิตนม
นะครับ
ต้องมีกรรมวิธีแบบไหนบ้างนะคะ
ไวมาก พอมาจุดแรกตรงนี้ครับตรงหัวโค้งแรกเลยที่มีท่อดำๆเนี่ยฮะตรงนี้จะเป็นการ robot อยู่มันจะเป็นแบบ
นี่นะคะนมก็จะไหลมาตามสายพานที่เราเห็นกันเลยนะคะทุกคน เยอะมากเลยนะคะ
laser screen นะครับจะเชื่อมกับมอนิเตอร์ข้างๆ
วันหนึ่งนะคะผลิตเป็นแสนๆเป็นล้านกล่องเลยนะคะ หลังจากผลิตเสร็จนะคะ เขาก็จะมาตรงเซ็นเซอร์ตรงสีดำๆตรงนี้ค่ะทุกคน
ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเลขวัน
เพื่อตีวันหมดอายุนะคะ ก็คือจะมีวันที่ผลิตนม แล้วก็วันที่นมหมดอายุนะคะ เพื่อให้เด็กๆสังเกตดูได้นะคะ ว่านมมันมีอายุการกินเท่าไหร่นะคะ เด็กๆก่อนจะกินจะต้องดูวันหมดอายุก่อนด้วยนะคะ ดานาดูไว้นะคะ
ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่นะคะ ถัดมาห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่สำหรับคัดนมที่เสียออกนะคะ โดยเครื่องจะใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับนะคะ นมอันไหนที่เสียก็จะโดนคัดออกตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ มีเครื่องเริ่มหยุดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาตรวจจับเจอนมที่ไม่ได้คุณภาพนะคะ พอเขาออกแล้วเครื่องก็จะทำงานต่ออีกครั้ง นี่เด็กๆมาทางด้านนี้มั่งค่ะ เขาก็จะเริ่มไหลมาตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเอาไปห้องสำหรับใส่หลอดนะคะ
เซนเซอร์ที่เขาจะเช็คว่าตัวหลอดมี
นี่ค่ะ เริ่มใส่หลอดแล้วเด็กๆเห็นไหมคะ
ติดด้วยมันก็จะว่าหลอดติดด้วยติดไม่สนิท
แต่ละกล่องก็จะมีหลอดให้นะคะ หลอดก็จะไหลมาเรื่อยๆ
พอออกจากกล่องมาปุ๊บข้างๆจะมีเป็นตัวที่จะติดกล่อง
นี่นะคะพอเริ่มติดหลอดแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่ม
มาจากในไลน์ผลิตก็จะมีตะข่ายกล่อง
เข้าสู่กระบวนการแพ็คแล้วนะคะ ทุกคน
เอาตัวที่โดนดีดมาเนี่ยไป
หลอดนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับด้วยนะคะว่า
เอากล่องไปทิ้งแล้วนมข้างในเป็นตัวกล่องแล้ว
กล่องไหนยังไม่ได้ติดหลอดด้วยนะคะ นี่นะคะ ทันสมัยมากๆเลยค่ะทุกคน ไกด์คะ แล้วเราสามารถทานได้เลยหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆมันกินได้แต่ว่าจะยังไม่ให้อนุญาตให้ใครกินเลยครับเนื่องจากว่า ในช่วงตรงนี้ฮะในช่วงเวลาหลังจากที่เราผลิตออกมาแล้วเนี่ยในช่วงเจ็ดวัน จะเป็น ช่วงที่แบคทีเรียมีโอกาสฟักตัวนะเราก็จะยังไม่
อ๋อ สรุปคือว่าเราต้องรอให้เลย เจ็ด วันไปก่อนนะคะ เพราะในช่วง เจ็ด วันเนี่ย แบคทีเรียกำลังฟักตัวนะคะทุกคน นี่นะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ อีคิวจำไว้นะครับ